สวัสดีครับ กับผมนายพุทธิรัตน์ประกอบม ห้าทับเก้าเลขที่ หก จะมาแก้เรื่องสถิติครับ ข้อ สี่ นะครับ อ่า เขาให้ตารางแจกแจงความถี่มา แล้วเขาบอกว่า มีนักเรียนสองคนที่คีย์คะแนนผิดคือ สามสิบหก ได้เป็น สี่สิบหก แสดงว่าตอนแรกอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงตรงนี้เพื่อเป็น เก้า ตรงนี้ลดลงเหลือ แปด แล้วก็นักเรียนที่ได้ สี่สิบห้า แต่บันทึกเป็น ห้าสิบเอ็ด ก็คืออยู่ตรงนี้ลดลงเหลือ ห้า แล้วก็มาเหลือก็คือตรงนี้ก็บวกไปหนึ่งมาเป็น เก้า เหมือนเดิมครับ มาสร้างตารางแจกแจงความถี่ใหม่นะครับ ก็เป็นคันแล้วก็แล้วก็เอาช่องนี้มาคิดนะครับ มาหาค่าเฉลี่ย เท่ากับ
ขจัดสิ่งที่ขัดขวางความสุขในการฟัง แล้วมาดื่มด่ำกับบทเพลงที่คุณรัก ด้วยพรีเมียม ดาวน์โหลดและฟังเพลงแบบไม่มีโฆษณาคั่นได้ ไม่ว่าคุณจะเจอวันที่หนักหนาเพียงใด
ครับนี่ครับ
ปล่อยใจไปกับเสียงเพลงที่คุณชอบแบบได้ง่ายกว่าที่เคย
เท่ากับ สี่สิบ
ใช้ Spotify Premium ฟรีหนึ่งเดือน
อันนี้จะได้หนึ่งพันหกร้อยหารสี่สิบครับ
แบนเนอร์เพื่อเพลง
แล้วก็มาหาค่ามัธยฐานนะครับ ก็มาหาตำแหน่งก่อนก็คือ สี่สิบ หารสอง เท่ากับตำแหน่งที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มัธยฐานจะเท่ากับ นี่ครับ ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ค่า ค่าตรงกลางนะครับ บวกด้วยก็คือ ยี่สิบ ลบ สิบสี่ ส่วนด้วย สิบสอง คูณด้วย ห้า เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า บวก บวกไป สองจุดห้า ด้วยนะครับ แล้วก็จะเท่าค่าเฉลี่ยค่าไอว่ามัธยฐานจะเท่ากับ สี่สิบ นะครับ นี่ครับ